สวัสดีเจ
เธอไม่ต้องมาถ่ายฉันเธอมาเคาะกระจกฉันทำไม
สวยจังเลย
ไอ้ช่วยฉันเอาของลงเลยเธอยืนคุยกับใคร
สวยอ่ะ ฮะ
เธอยืนคุยกับใคร
คุยกับยาม
ยามอะไร
สวยอ่ะขนาดอยู่ในที่มืดยังสวยนะเนี่ยโอ้โห
จะสวยบ้าเลย เอาของหลังรถหน่อย
เดี๋ยวยกให้โอ้โห ของเยอะมาก มาอยู่กี่ปีเนี่ย สวัสดีเจ
เธอไม่ต้องมาถ่ายฉันเธอมาเคาะกระจกฉันทำไม
สวยจังเลย
ไอ้ช่วยฉันเอาของลงเลยเธอยืนคุยกับใคร
สวยอ่ะ ฮะ
เธอยืนคุยกับใคร
คุยกับยาม
ยามอะไร
สวยอ่ะขนาดอยู่ในที่มืดยังสวยนะเนี่ยโอ้โห
จะสวยบ้าเลย เอาของหลังรถหน่อย
เดี๋ยวยกให้โอ้โห ของเยอะมาก มาอยู่กี่ปีเนี่ย สวัสดีเจ
เธอไม่ต้องมาถ่ายฉันเธอมาเคาะกระจกฉันทำไม
สวยจังเลย
ไอ้ช่วยฉันเอาของลงเลยเธอยืนคุยกับใคร
สวยอ่ะ ฮะ
เธอยืนคุยกับใคร
คุยกับยาม
ยามอะไร
สวยอ่ะขนาดอยู่ในที่มืดยังสวยนะเนี่ยโอ้โห
จะสวยบ้าเลย เอาของหลังรถหน่อย
เดี๋ยวยกให้โอ้โห ของเยอะมาก มาอยู่กี่ปีเนี่ย